โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ไปกันต่อที่วัดหนองน้ำคำ ตำบลบึงทวาย อำเภอ
โอ้
อำเภอหยังเงเตางอยอำเภอเตางอยนะฮะจังหวัดสกลนครครับ
โอ้ครับเร็วเอออายุมากแล้ว เสียไทยเราไม่ได้ไทย แล้วสุดสีชมพู
วันนี้เขาจะไปเอาผ้าแล้วบ้านี้
ขอบคุณครับนะ
เนี่ยฮะ
วันนี้ที่เราลองกันนะลองเพลงนี้นะอายุมากแล้วสาวสิจำแจ้ว
ศิลาชาบู เอามีหอดชาบูอยู่นี่
ชาบูยังมาอยู่ใน
ร้านน้อยๆเอาเจาะน่าน่ารัก
ก็เป็นตะเปิดอยู่ได้ไอในอนาคตถ้าเขาเชาเดี๋ยวหน่อยเขาเห็นชาบูหน่อยไหม
เออ
ราคานักเรียนเนี้ยชุดเล็กๆ
ราคาเด็กน้อยกินได้เนาะบ่แพง
ชุดเล็กๆแบบจิมมี่จิมมี่
ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาผ้า เอาผ้าเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินทางเลยนะครับที่สกลนคร เอ้ย
ดอกไม้
เอ้ย เอ้ยป้าดโถพี่น้อง หลังจากนี้นะครับเราก็จะไปเจอกับพ่อกรรชัยนะฮะ เจ้าของ เอ่ออิหยังก่อนเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่ห้านะครับ สามใบนะฮะ
เผยชมหน้าแก่ๆ
เผยชมหน้าแก่ๆคนรวย
เผยชมหน้าแก่ๆ
คน โอ้ ได้เงินเป็นหกหมื่นเลยนะฮะ แต่ง
อันเดียว
ไส้
ชุดละสองหมื่น
สุดยอดมาก รางวัลที่ห้าถือเลขเราถือเลขพี่น้องเอ้ยโดนๆเที่ยแล้วสิถือดอกว่า แต่ว่าอยู่นำเฮานี่ถือปลาไปตัว เออถือปลาไปแต่ว่าสงสัยเราจะได้เลขดีๆเงบไปลง
เดี๋ยวแบบพี่ไอ
บ่รู้ยอดมากครับเจมี่ได้แล้วปะครับ อ๋อ ถือกล้องไทยเนี่ย
ลูกมาเป็นพลังห้ามถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพิ่นกำลังขับพอดี ปิดขึ้นนี่
ชีวิตเธออดทน
โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Wash Wash Max ซักอกยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า เดี๋ยวรอก่อน เกตเกตสิบหกกิโลนะฮะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหละโน
โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหละโน
ถือใจหลายพี่น้องเอ้ยได้ซื้ออุปกรณ์ อันนี้แล้วเราดีใจหลาย
โอ้โห
เออ
โอ้โห โอ้โหละโน
เออ
เสียงมันเสร็จแล้ว พิศวงในเสียงเฮาเด้นี่
บ่ <laughs> ดีใจออกอาการอีหลี <laughs> เออ พู้นแหล้ว
เขาก็ได้ของใหม่เนาะพี่
มีฮอดอุปกรณ์ในการกรีด
ซื้อ เดี๋ยวสิซื้อเซรั่มอีกอยู่
แม่งบ่
เอางบมาขอจากสองสามพันเด้อ สิซื้อเดอะสกินลิสมาใส่
แม่งเดอะสกิริต
เพราะว่าปกติอั่น ปกติเป็นคนบ่ค่อยมักแต่งตัวปานใดเพราะว่าปกปกติมักใช้ชีวิตง่ายๆค่ะแต่ว่าผู้อื่นมักมายากนำซี้นะ
เออ
ก็เลยต้องใช้ชีวิตตามปากเขาเจ้าว่า
แม่นบ่
สุบถ่วงก็ถ่วงนั่นล่ะรู้อยู่ว่าเจ้าของขี้ร้ายว่าเจ้าของแหล่นั่น แต่เฮ็ดจั่งใดได้หน้างานก็เป็นจั่งซั้นเนาะพี่เอ้ยพี่ ข้อยใช้ชีวิตในแบบของข้อยซะ
เครียดญ้อนว่า เขาว่าเจ้าของแหล่นี่บ่
แม่น
ติ
ก็ทวงว่าทำไมไม่ดูแลตัวเองพะนะ ใจเย็นๆแต่ข้อยดูแลเจ้าของอยู่นี่ล่ะข้อยดูแลเจ้าของแล้วข้อยเปลืองเงินยามนั้นข้อยก็เลยบ่อยากดูแลเจ้าของ เห็นบ่นี่
คือบ่บอกเขาเจ้าออกเงินค่า อั่น ดูแลเจ้าของให้แหน่ว่าจั่งซี้
อีหลีเดะการที่ดูแลตัวเองน่ะมันมันมันดีก็จริงมันทำให้เราดูดีก็จริงแต่ว่ามันเปลืองเงินเยอะมากเลยนะ เอาอีหลีเดะ
อืม
ไอ้เชื่อบ่
อ๋อ ใส่ใส่ใส่ เอาซื้อมาแล้ว
ไอ้จับให้แหน่ เออโอ๊ย เป็นหัวมาเป็น พลังห้ามถอยเหือ
เออ เฮ็ดหยังน้อบัดนี้เนาะ กรีดตา
ใช่ นี่ไงมันจะคมขึ้นเนี่ยเห็นไหม แตกต่างไหม
อืม
ต้องบอกว่าแตกต่าง <laughs> ไอ้หนูบ่ได้บังคับไอ้เดะ
แตกต่าง อืม
ไอ้ต้องบอกความจริงเท่านั้น มันเป็นจั่งใดมันมันแบบมันเป็นจั่งใดเอาเว้า
สวยสวยน่ารัก
<laughs> แม่นบ่เออ
เออก็น่ารักไง เออ
อันนี้เขาแต่งหน้าโทนสีชมพูเด้นี่ เออเฮาก็เฮาก็เป็นคนแหล่ที่แต่งโทนสีชมพูได้อยู่นี่ว่ะ แหล่บ่มันแหล่แฮงบ่
บ่บ่
ฮะ
สวยสวย
มันแหล่แฮงบ่มันเป็นจั่งใดมันมันแบบ
บ่บ่ได้ มันพอดีคือพอดีแล้วแหม
แม่นบ่
เออมันบ่เกินไปบ่น้อยเกินไปถ้ามันพอดีนะ
มันมันบ่บอก มันบ่บอกแม่นบ่
เขาเอิ้นว่ามันฉ่ำๆแหมแต่งหน้าฉ่ำบักคัก
ติ
แม่น
อืมลิปสติกก็ซื้อนี่พกเบิ่งเฮาตั้งแต่เคยมาหยังปกติไม่ค่อยรักตัวเองก็จะแบบว่าพกลิปอยู่แล้วสี่อันเงี้ย
อืมบ่รักเจ้าของ
ใช่ปปกติไม่ค่อยรักตัวเองแต่ว่าพกลิปสี่อันในกระเป๋าสี่อัน
เออ
นี่คือลิปสี่ตัว
มีกระเป๋าใส่ส่วนตัวพร้อม
ใช่แต่ว่าตั้งแต่อันอันอันดูแลตัวเองมาก็คือแบบกระเป๋าสองหน่วยนี่ไม่ไม่อยู่
นี่เห็นบ่
ที่แรกกระเป๋าหน่วยนี้หน่วยเดียวเด้
ตั้งแต่ ตั้งแต่
ซื้อเพิ่มอีกหน่วยหนึงเห็นบ่ ว่าแล้วเห็นบ่มีหยังมีหมอย หมอยจะได้เสือเด้
เออ
มี มีครีมกูต้ามีวิตซี
เออ
แล้วก็มีอันนี้อีกแบบพกพาอีก
เออ
สามสี่ตัวแบบกันเย่เพราะว่าไม่กล้าซื้อแบบกระปุกมันหมดเยอะ
ป๊าด หลายอย่างเนาะ
เนียน มีหอดปลากระป๋อง
เอาเอาบัดนี้เพิ่นสิแล้วแล้วบัดนี้
มีหอดปลากระมีหอดปลากระป๋อง
ขอบคุณ เอาถือถือถือ ถือ โอ้บ่ต้องถือดอกเพิ่นมาแล้ว ขอบคุณครับเดี๋ยวผมนี่เองก็ได้ ขอบคุณครับ แล้ว อ่า พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตึ๊บ ปั๊บ